เชื่อไหม ว่าที่ที่มันหายเงียบไป มันขนของใหญ่หนีเชื่อข่อยบอ <laughs> ทำเป็น เออทำเป็นทำเป็นเงียบทำเป็นบ่ไลฟ์สด เออทำเป็นบ่ไลฟ์สด กูว่านะ มึงก็เอารถกระบะของใครบางคนที่หายไปพร้อมๆกับมึงเนี่ย ไปขนของย้ายที่อยู่แน่ๆเลยนะ ไม่งั้นน่ะ มึงน่ะ ไม่กล้ามาบอก location ไม่บอกที่อยู่คนขนาดนี้หรอก ใช่ไหม กูว่าถ้าสมมุติว่าไปตามไปตามอ่า location ที่มึงบอกน่ะ มันสิเห็นแต่ห้องเปล่า เออ เชื่อโลดอันนี้ <laughs> มึงไปแล้ว เออ นะ ตอนนี้กูคือบอกให้ อ้ายมันไปเอาออกมา อืม เดือดร้อนพวกข่อยต้องไปเอา <laughs> ไปหาเอาพี่บุ๋มเจ้าบอก <laughs> เจ้าเป็นคนแมวมันเอามาบอก <laughs> เอาบอกอีหลีบอกอืม จ้า โอ้แสดงแสดงว่าเคยอยู่ในในแก๊งเดียวกันในกวนเดียวกันใช่ไหมหรือยังไง อืมอ๋อเออใช่จำได้จำได้ สวยประหาร อืมจำได้ <laughs> จ้า อืม นะเออ ไปหาบ่เห็นแล้วล่ะ เออ เออ จ่ายค่าห้องแล้วยังเนาะเออ <laughs> ยอมถิ่ม ยอมถิ่มอีหยังล่ะ ยอมถิ่มเงินมาจำ <laughs> กูบ่จ่ายแต่ว่ากูบ่เอาแล้วเงินมาจำ <laughs> กูไปก่อนเด้อมาสิว่า <laughs> เปิดทูนอลาด เสื้อหนูบ่อืม เออ อย่าเบ้าดังหลายว่า <laughs> คนพันกว่า <laughs> พี่บุ๋มคนพันกว่าอยู่ในนี่หูจักมาแล้ว <laughs> บ่ทันแล้ว <laughs> เออ มันใหญ่ออกจาก เออ มันย้ายออกจากขอนแก่นบอบอหนูว่ามันใหญ่ออกจากอันนั้นล่ะอหย่างก็เมาเทนเมาเทินมันนั่นล่ะ จากคอนโดมิเนียมนั่นล่ะ เออ นะ มือนี่เฮียไปน้ำกันดิเฮียไปน้ำกันเลยทั้งสองหายจำไปเลยจ้ะเออว่ามันต้องไปขนของใส่กันเนี่ยเลย เออ เอารถกระบะห่างๆมันน่ะล่ะ <laughs> เอารถกระบะมาห่างๆมันน่ะล่ะไปขนซอยกัน เออจ้า นี่ดอก <laughs> จะเฝ้าไป <laughs> เอาเซาเซาเซาเบาใส่ก็ได้ อยู่น้ำกันก่อน <laughs> นะ อืม <laughs> เออ นะ เออ จุด <laughs> แล้วแล้วแต่บ่ทันละจ้า <laughs> ไผไผมาบ่ทันว่าซั่นเออ นะ <coughs> กล้ากล้าบอกว่า นี่กูอยู่คอนโดตัวนี้ เออ ชื่อนี้นะ อืม นะ เออเนี่ย <laughs> กูว่ามันไปเร็วละเออ หนูว่ามันย้ายไปแล้วแหละ นะ ถ้าเบิ่งเด้อแบบมันไลฟ์สดเออรอดูว่าถ้ามันไลฟ์สดน่ะเออผ้าผ้าอะไรนะผ้าม่านจะอันเดิมไหมโต๊ะเตียง โต๊ะเตียงตู้จะอันเดิมไหมเออนะ <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อ <laughs> นะบ่เป็นหยังเต้ไม่เป็นไรเลยอืม <laughs> กูคิดว่ากูคิดว่าถ้านายกูเก่งอ่ะเออ <laughs> เขาตามมึงได้อยู่หรอก <laughs> นะอืมอ่ะถ้ากูมีความผิดหรือหมิ่นประมาทใครเออก็ฟ้องกูมาค่ะเออกูอยากถามว่าไอ้ที่พวกตามหากูอยู่เนี่ยกูทำผิดอะไร เพิ่นว่าดิอืมไอ้พวกที่ตามหาแล้วบอกว่าเออเจอตัวกูแล้วนู่นนี่นั่นกูอยากถามว่ากูทำผิดอะไร เออเดี๋ยวมึงก็รู้กับกูน่ะอืมเดี๋ยวมึงก็รู้จ้าอืม นะ <laughs> เออกับผู้อื่นกูบ่รู้นะเออนะกับคนอื่นกูไม่รู้แต่กับกูนะมึงผิดแล้วจ้าเออความผิดสำเร็จแล้วนะอืมบอกไปร้องกูก็ไม่ได้อ่อนจ้าเออนะถึงไม่ไปร้องกูก็ไม่ได้สนใจจ้าเพราะว่าความผิดมันสำเร็จแล้วนะเออจ้าอืม <laughs> นะก็เอาเอาทาง เอามดแกล้งอะล่ะอืม เออ ผิดเรื่องนี้นะ <laughs> สอนอะไรหนูไม่รู้นะแต่ว่าพอจะพอจะรู้มาอยู่แต่ว่าเราไม่ใช่ผู้เสียหายไงเอออืมเราไม่ใช่ผู้เสียหายไงเออเออนะผู้ใดเป็นผู้เสียหายก็ดำเนินการเอาเองจ้ะเออมีการมาว่าอีกเออกูจะดูสิเออพวกมึงจะทำอะไรกูได้อืม <laughs> ค่ะเบิ่งเด้อ <laughs> ฟ้องฟ้องกูมาเลย <laughs> แต่กูหนีแล้ว <laughs> อย่าให้กูจับได้เลยท่านนะจ๊ะอืมนะอืม นะ กูจะดูว่าพวกมึงจะทำอะไรกูได้เพิ่นว่าได้เออ กูเห็นยังมึงบ่ได้ดอกเต้เอ้ยเออนะกูบ่ได้เก่งกล้าอีหยังปานนั่นอืมนะมึงถ่าเบิ่งเอาเออ <laughs> จ้านะ อืม โอนให้มัน โอนยังให้มัน โอนค่าสบู่บ่ <laughs> พี่สุกัญญา <laughs> เออโอนอะไรให้มัน <coughs> เออไผซื้อเครื่องประดับหลายๆก็บอกเนี่ยจ้าเอออืม เออ ลอกบอเครื่องประดับนั่น <laughs> คอยคิดว่ามันต้องไปอยู่วัดชัยมงคลแน่นอนดูหน้าตลาดอยู่พัทยาอืมแม่นบ่ จักอยู่ใส่กะยาดอกอืมนะ ขันมันหนีมันหนีเทื่อหนึ่งเทื่อสองก็สิออกไม้หยังล่ะบาทนี้นะแล้วแต่หนีไปรถจ้าเออนะหนีไปเลยจ้าอืม ไม่ได้โอนจ้าอืมแล้วแต่เลยจ้า เออ ตามหาบ่พ้อบ่เห็น ก็แล้วแต่จ้า อืม อย่าได้โผล่ออกมานะ อืม นะ หมายที่หนึ่ง หมายที่สองเลยมันสิเป็นหมายหยังบัดนี้ เออ อืม อ๋อ พี่สุกัญญา โอนช่วยมัน เรื่องนายซอตายเหรอ ว้า หนึ่งในพวก <laughs> หนึ่งในคนที่ซอยเหลือ นี่มาแล้วพี่สุกัญญา พี่สุกัญญาบอกว่าโอนช่วยนายซอตาย โอนไปเท่าไหร่คะเยอะไหมพี่ โอนไปบัญชีไหน เออ ผู้ใดเฮ็ดรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่วะ ใครใครกำลังดูเรื่องนี้อยู่ พี่นิรนามหรือเปล่าหรือใคร อืม พี่พี่ไปให้ข้อมูลเขาเด้อเออ นะ ส่วนหนูนี่ หนูหนูเอาแต่เฉพาะส่วนที่หนูเสียหายค่ะ อืม ค่ะ <laughs> เออ เรื่องเครื่องประดับ อย่าบอกแฮงแล้วแต่เจ็บจี๊ดว่าซั่นเออ เออ <laughs> บัญชี เออ <laughs> อย่ากัด อย่าอย่าผิดกัน อย่าผิดกัน <laughs> พี่พี่แอนอ่าพี่บุ๋มพี่อุ้ย <laughs> สาวสาวอืมนะอืม เออ นะ ซีนี้ก็ดีไปโลกกูก็บ่จับอ่ากูก็บ่บ่นำหาดอกนะ อืม คุณมาเรียนจ้า สวัสดีค่ะ อืม ค่ะ <laughs> มาเอาแต่ชื่อคนอื่นใช่ไหมอืม แล้วการซื้อขาย การซื้อขายสบู่หอยหอมหำหำขาวเด้เอาบัญชีผู้ใดบาทนี่ บอก สบู่หอยหอมหำขาวเอาบัญชีใครบัดนี้ บัญชีผู้อื่นคือเก่า บ่ ผู้ใดเนาะเปิดบัญชีให้บัดนี้ เนาะ อืม ค่ะ